พี่สุดยอด เขาชื่อคุณพิชิต เขาบอกเขามีธุระจะคุยกับพี่
ที่ฉันมาพูดเรื่องเนี้ย ไม่ใช่เพราะว่าฉันเสียดายเงินสิบล้านที่เสียพนันนั่นไปหรอกนะแต่ฉันชื่นชมฝีมือแกจริงๆที่แกสามารถคว่ำไอ้จอมอำมหิตนั้นได้ <laughs> ทั้งๆที่แก น่าจะเป็นฝ่ายที่โดนคว่ำซะมากกว่านะ
แอชแอชแอชฝีมือฝีมือหนึ่งสองหนึ่งสอง
ใช่ฝีมือ ฝีมือดีซะด้วย ถ้าแกเป็นคนธรรมดา แกไม่มีทางลุกขึ้นมายืนได้แน่ ฉันอยากรู้ว่าแกมีดีอะไร หรือมีใคร คอยช่วยเหลือแกอยู่
ใคร ที่คุณพูดหมายถึงใคร
นั่นแหละ เป็นคำตอบที่ฉันอยากได้ยินจากปากของแก
คุณพูดเรื่องอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย เรื่องนี้มันน่าจะจบไปตั้งนานแล้วนะ ผมทำตามหน้าที่ของผม ส่วนเรื่องที่คุณเสียพนัน ผมเสียใจด้วยนะ พ่อคุณ แทงผิดข้างเอง
อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุก เพราะฉันไม่สนุกด้วย
พี่สุดยอด นี่เขาพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย มามา มา พี่จะเมินไปไหนเนี่ยพี่สุดยอด
แหมทำเป็นแซว ว่าแต่เองอะทำอะไรเสียงดังออกมาข้างนอกเลย
เอาฉันก็เตรียมของตักบาตรวันเกิดพี่พรุ่งนี้ตอนเช้าไง
ไม่ต้องรอให้ถึงเช้าหรอก อีกห้านาทีก็ถึงวันเกิดฉันแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
มันก็แค่คนธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะใช่คนธรรมดาหรือเปล่า
ไหนแล้วพวกเทพที่เจ้าบอก ข้าบอกแล้ว ว่ามันแค่คนธรรมดา
แกเป็นใครวะ
ดาบเทวดา ดาบชี้ชะตาชี้ความเป็นธรรม ดาบนี้ชี้นำให้ทำแต่ความดี ยอดมนุษย์ ดาบเทวดามาช่วยแล้ว ยอดมนุษย์ดาบเทวดามาช่วยแล้ว ดาบเทวดามาช่วยแล้ว ประกาศกองฟ้าดิน ให้ได้ยินทั่วไทย มันสกัด เทวดา โลกาสะเทือน พวกกองทัพมาร ยอด ลดจุติลงมาพิทักษ์รักษา
มันเป็นใคร
อาจจะเป็นพวกตำรวจหน่วยปราบมารก็ได้นะ
หรืออาจจะเป็นคนของพวกเทพ ที่ส่งมันมาจัดการกับพวกเรา
ทำไมเจ้าถึงมั่นใจนักหนาว่าเป็นพวกเทพ ไอ้พวกเทพเนี่ยมันกลายเป็นตำนานไปแล้ว เพราะถ้าหากมันยังหลงเหลืออยู่จริงๆเนี่ย มันคงออกมาขัดขวางงานของเรา
บางทีการเงียบหายไป มันก็ไม่ได้บอกถึงความพ่ายแพ้ แต่มันบอกถึงการรอเวลา เรื่องที่สนามมวย เรื่องไอ้บ้าตัวประหลาดเมื่อกี้ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นในช่วงนี้ หรือว่าเจ้ามีคำตอบ ฮะ
เรื่องหาคำตอบมันง่าย เราแค่ส่งสมุนมาไปปั่นป่วนพวกชาวบ้านล่อมันออกมาแล้วจัดการมันซะ
แต่น่าเสียดาย คนของข้า น่าจะจัดการกับไอ้บ้าถือดาบเมื่อกี้ได้
ข้าก็เสียดาย เพราะถ้าหากเป็นคนของข้า ตอนนี้เราคงรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นใคร
ยอดมนุษย์ ดาเทวดา ยอดมนุษย์ ดาเทวดา ยอดมนุษย์ ดาเทวดา ยอดมนุษย์ดาบเทวดา
ไอ้นุ้ย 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 นุ้ยไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ย
มันถูกพวกมารดูดพลังไปเยอะ ปล่อยให้นอนไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
มันเกิดอะไรขึ้น
เชื่อเรื่องดาบเทวดาที่ข้าพูดให้เจ้าฟังหรือยัง ข้าบอกเจ้าแล้ว ว่าเมื่อถึงเวลา ดาบนั่นจะตกมาอยู่ในมือเจ้าเอง
ข้าไม่เข้าใจ
คืนนี้เป็นวันเกิดของเจ้า ข้าปกป้องดูแลเจ้ามาตลอดยี่สิบปี เพื่อรอให้ถึงคืนนี้ คืนที่บัญชาสวรรค์ได้กำหนดไว้ ให้เจ้าเป็นยอดมนุษย์ดาบเทวดา เจ้าคือคนที่คู่ควรกับดาบนั่น และเจ้าจงใช้ดาบเทวดานั่น จัดการกับพวกมารชั่วร้ายให้หมดไปจากโลกนี้
มีใครอยู่ไหมครับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีชาวบ้านเขาแจ้งเข้ามาว่ามีเสียงดังอย่างโครมครามเหมือนคนมีเรื่องกันผมเลยมาตรวจสอบครับ
อ๋อ พอดีมีเด็กติดยาเข้ามาขโมยของภายในค่ายก็เลยมีการชุลมุนกันนิดหน่อย แต่มันคงไม่กล้าเข้ามาแล้วล่ะครับ
ขโมยของที่ไหนไม่ขโมยนะแล้วมาขโมยของในค่ายมวย แล้วก็ไอ้ซอยเนี้ยมันก็มีทางทะลุได้หลายทางไอ้พวกค้ายาพวกหัวขโมยฉกชิงวิ่งราวก็เยอะ ยังไงอ่ะช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับ
ครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณตำรวจที่ทำให้คุณตำรวจต้องเสียเวลา
ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ครับ ว่าแต่เพื่อนคุณเนี่ยนอนตรงนี้ตลอดเลยเหรอครับ
อ๋อเป็นที่ประจำของเขาอะครับ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ท่าน ท่านอยู่ไหนเนี่ย เรายังคุยกันไม่จบเลย
ดาบชี้ชะตาชี้ความเป็นธรรม ดาบนี้ชี้นำให้ทำแต่ความดี ยอดมนุษย์ ดาบเทวดา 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 ดาบเทวดา
อายุวันโนสุขังพลัง เจริญสุขเจริญพรนะโยม แล้วนั่นหน้าตาไปโดนอะไรมานั่นน่ะ
กำลังหาคำตอบอยู่เหมือนกันครับหลวงพ่อ
อืม
อยู่ๆมันก็วูบไปอะครับ
อืม
หลวงพ่อครับนิมนต์ครับหลวงพ่อ
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
รีบนะเนี่ย
เดี๋ยวข้าวลงมา
เออพอดีพี่สาวผมตื่นสายนะครับ
ปกติก็ไม่เห็นพี่สาวมาทำบุญตักบาตรเลยครับต้นข้าวสงสัยวันนี้พี่สาวคงจะไม่ปกตินะครับ
วันเกิดนะพี่นี่เป็นคนชวนผมนะแต่ดันตื่นสาย
สงบจิตสงบใจไว้โยม คิดว่าเป็นเสียงนกเสียงกาเถอะนะ
ค่ะ นิมนต์ค่ะ
รับพรนะโยม อายุวันโนสุขัง พลังขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ปราศจากสิ่งชั่วร้าย ขอให้มีแต่ความเป็นสิริมงคลเกิดแก่ชีวิตนะโยม เจริญพร
ไปไปไป
ไป
วันนี้มันเกิดคุณเหรอครับ
ใช่ แปลกเหรอ
ไม่แปลกหรอกครับ แต่ที่แปลกก็เห็นคุณมาทำบุญตักบาตรนี่แหละ ท่าทางเหมือนคนไม่ชอบทำบุญตักบาตรนะครับ ทำบุญตักบาตรบ่อยๆก็ดีนะครับ ได้บุญได้กุศลด้วย
ฉันรู้ว่าคุณจะพูดอะไรต่อ
พี่ฝน
อย่าพึ่ง ถึงฉันจะทำบุญตักบาตรไม่บ่อยเนี่ย แต่ฉันก็เชื่อมั่นว่าคนอย่างฉัน เป็นคนดีพอที่สามารถอยู่บนโลกนี้ได้ อาจจะดีกว่าบางคนที่ทำบุญตักบาตรบ่อยๆก็ได้ อ๋อ ฉันไม่ได้หมายถึงคุณนะ
พี่ฝน
อะไรอีกล่ะข้าว
ดูตะปูดิ สงสัยโดนตอนปั่นมาเมื่อกี้
แล้วไงอะ
ถ้ากลับคนเดียวเนี่ยพอไปได้นะแต่ว่าถ้าให้พี่ซ้อนท้ายอะ ไม่ไหวแน่นอน
ทำไงอะ
เออพี่สุดยอด พี่ก็มีมอไซค์นี่ ช่วยฉันหน่อย นะ
โอ้ย โอ้ย จะมาแบนในตอนนี้เนี่ย คิดว่าจะให้ฉันซ้อนท้ายมางั้นเหรอ อย่าฝันไปเลย
โอ้โห
ผมว่าจูงไปน่าจะเร็วกว่านะครับ
ใช่เลยพี่แล้วเจอกันที่บ้านนะพี่ฝนโอ้โหเป็นวันเอากว่าจะถึงรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ไอ้บ้าเอ้ย มาแบนอะไรตอนนี้เนี่ย ฝากไว้ก่อนนายสุดยอด
หมวด
หัวหน้ามีเรื่องเหนืออะไรเหรอ
หัวหน้าเรียกเรามาสรุปภารกิจที่ผ่านมา แล้วก็นี่
อะไรอะสารวัตร
มันเป็นอุปกรณ์ ที่จะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น มันเป็นแว่น ที่ตรวจจับคลื่นความร้อน แล้วพลังงานที่แปลกปลอมม่านตัวไหนโผล่มาเนี่ย เสร็จแล้วแน่
แล้ว สารวัตรได้ลองใช้มันหรือยังอะว่ามันใช้ผลได้หรือเปล่า
ผมลองแล้ว แล้วก็หน่วยวิจัยบอกว่าใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละอีกเรื่องที่หัวหน้าเรียกเรามาคุย
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ท่านอยู่ที่ไหนอะ
หลังจากผ่านคืนนี้ไป ข้าจะไม่มากวนใจเจ้าอีก
ท่านหมายความว่ายังไงอะ
หมายความว่าหมดเวลาของข้าแล้วข้าปกป้องดูแลชีวิตเจ้ามาตลอดยี่สิบปี เพื่อรอจะส่งมอบดาบเทวดานั่นให้ถึงมือเจ้า เจ้าเป็นตัวแทนของเหล่าเทพ และเป็นผู้เดียวที่เหมาะกับดาบเทวดาศักดิ์สิทธิ์นั่น เพราะเจ้าคือ ยอดมนุษย์ดาบเทวดา
ยอดมนุษย์ดาบเทวดา ท่านจะมาบังคับข้าได้ยังไงถ้าข้าไม่อยากเป็นยอดมนุษย์ดาบเทวดา
เจ้าปฏิเสธมันไม่ได้ ทุกอย่างถูกกำหนดให้เป็นอย่างนี้ เจ้าต้องปกป้องหัวใจโลกา เพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของพวกมาร
หัวใจโลกา มันคืออะไร
เมื่อหลายร้อยปีก่อน เกิดการสู้รบกันระหว่างพวกเทพกับพวกของพญามาร ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ในที่สุดพวกของพญามารก็พ่ายแพ้ต่อพวกเทพและมนุษย์ทำให้หัวหน้าพญามารถูกพวกเทพจับตัวไปคุมขังไว้ที่โลกันนรก พญามารรู้ว่าทางเดียวที่จะหลุดจากขุมโลกันนรกได้ นั่นก็คือหัวใจจักรวาล ซึ่งประกอบไปด้วยของสามสิ่ง นั่นหมายถึง หัวใจบาดาล หัวใจสวรรค์ และหัวใจโลกา เมื่อนำของทั้งสามสิ่งมาประกอบกัน นั่นหมายถึงจุดศูนย์รวมจักรวาลสามารถจะทำลายอิทธิฤทธิ์ของพวกเทพได้ และทำให้มันหลุดจากขุมโลกันนรกนั่นได้ ของทั้งสามสิ่งถูกเก็บรักษาโดยพวกเทพ พวกของพญามารที่เหลือ จึงมาขโมยของเหล่านี้ในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเทพกำลังจำศีลสมาธิ พวกของพญามารได้หัวใจสวรรค์กับหัวใจบาดาลไป ทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่พวกเทพเริ่มเสื่อมถอยและอ่อนกำลังลง พญาเทพเกรงว่าหัวใจโลกาจะตกไปอยู่ในมือของพวกมัน เพื่อเป็นการรักษาสมดุลของโลกจักรวาลไว้ พญาเทพจึงได้นำหัวใจโลกาไปซ่อนไว้ที่โลกมนุษย์ แต่พวกของพญามารก็ยังมาที่โลกมนุษย์ เพื่อตามหาหัวใจโลกา โดยอาศัยร่างของมนุษย์ในการจัดการกับเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้พบเห็นหัวใจโลกา
หัวใจโลกา มันอยู่ที่ไหนล่ะ
มันเป็นหน้าที่ของเจ้า ที่จะต้องตามหาและปกป้องรักษาหัวใจโลกาไว้ อย่าให้พวกมันมันเอาไปได้
แล้วหัวใจโลกา มันหน้าตาเป็นยังไง ข้าจะไปหามันได้จากที่ไหน
ข้าก็ตอบเจ้าไม่ได้เหมือนกัน มันถูกส่งลงมาที่โลกมนุษย์ในคืนเดียวกับที่เจ้าเกิด เจ้ามีสายเลือดของมหาเทพนักรบเทวดา เจ้าถูกส่งมาเกิดเพื่อปกป้องรักษาของสิ่งนี้ ภารกิจของข้าก็คือ ปกป้องดูแลชีวิตเจ้า และพูดเรื่องนี้ให้เจ้าฟังเมื่อถึงเวลา
ถ้าเกิดหัวใจโลกาถูกผู้มารแย่งไปล่ะ
นั่นหมายถึงพวกมันจะได้หัวใจจักรวาลไป มันคงหมายถึงหายนะของมวลมนุษยชาติ โลกันนรกจะถูกทำลาย บ้านเมืองจะเสื่อมคุณธรรม โลกจะไร้ศาสนา เผ่าพันธุ์มนุษย์จะถูกทำลายล้างและถูกยึดครองโดยพวกมัน โลกจะตกไปอยู่ในมือของพวกมารหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับตัวเจ้า เจ้าจงภูมิใจในความเสียสละ ที่ได้ปกป้องมวลมนุษยชาติให้พ้นจากน้ำมือของพวกมาร โลกจะเป็นหนี้บุญคุณเจ้า จะต้องจารึกและจดจำชื่อของเจ้าไปตลอดกาลนาน
ท่านอาจารย์ เดี๋ยวนี้ท่าน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์
ดาบเทวดา ดาบเทวดา ดาบเทวดา